สวดมนต์กิจกรรมความเพียรพระรกิ่งภ n พยรีพินาท68วันที่10พฤษภาคม2568เป็นครั้งที่10ข้าพเจ้านาะพักังสีสุวรรณขอถวายเสียงสวดสาธยาประสูตรคะปริและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธ,ธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอัจ,จริยบูชาเดกครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของพระเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติและลึกได้มีสมาธิจดจอ่อในอัขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอ <c oughs> คลิปนี้สวดบทที่1ถึงบทบที่11บทที่1บทกราบพรัตน์ไรอรหังสมมาสัมพุโทโธพกวาพุทธังพกวันตังอภิวาเทมิสวากาโตพกวตาธรมโอธรรมังนัม,มัสสามิสุปฏิปันโนพกวโตสาวกสังโฆสังขังนัมามิบทที่2บทบูชาพระไพเรพินาน อรหังสมาสมพุโธสุจิตรังปารินิพุโตกุเนหิธรมาโนธานิปารมีหิจัทิสติยาวชีวังอรหังพุทธังคำมังสังขังสารังพโตปูเชมิรัตนตตายังคำมังจะรามิโสตินาบทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวารสุอัจคันชนตุเทวดา สัทธมมังมุนิราชสัสุนันตุสักโมกตังสัคเกาเมจโรเปกิริสิขารตเตจันตาริเณมานีที่เประเถสขาเมตรุวนะคะหเนคหาวันทุมทีเคเปภุมมาจะยันตุเทวาชะลทธลวิสเมยัคขคันทาปนาคาปิทันตาสันติเกยังมุนิวรวจะนังสะโอเมสุนันตุ ธรรมะสุนัาโลยัมพันตาธรรมะสนัาโลยัมพัดันตาธรรมะสนัาโลยัมพันตาบทที่สบทสวดุะภาคามกานนะัโมานะโมทสสาระหะโตสมาสัมพุทธัสสมมุัสสะนะทตาระหะโตสมาสัมพุทธัสสะนะโมาโะโตสะุัสมทธัาทสสรหสมา พุทธังสารนังกจฉามิธรรมังสารนังกจฉามิสังฆังสารนังกจฉามิตุติยัมปีพุทธังสารนังกจฉามิตุติยัมปีธรรมังสารนังกจฉามิตุติยัมปีสังฆังสารนังกจฉามิตติยัมปีพุทธังสารนังกจฉามิตติยัมปีธรรมังสารนังกจฉามีตติยัมปีสังฆังสารนังกจฉามิบทที่หกบทสวดสัจกิริยคถา นาทิเมสสนังอันยังพุทโธเมสสนังวรังเอเตนะสะจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพธานาทิเมสานังอันยังธัมโมเมสสะนังวรังเอเตนะสจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพธาบทที่เจ็ดบทสวดีรัตนะปะนามคาถาพุดธังน้เมรัตนะคูต่อสตรีจะ ระจิตตังทำม,มังนะเมรตัตนะภูตวิสุทธิสายรังสังฆังนะเมรตัตนะภูตวสุทธิราธิปิเอตังนะเมติรตัตนังรตัตนตปะยะวะขังธัมมาสโมสัิตาวัตุวิเศษสภูตังอัญโยยานยุตตะพุทนาโยภะวะสปะวัตตังอส,สุมิยะปะยมหิปิปะเทวะยะธาปิทันเท เอกังวินาตะวิตะเดสสะมังโมเมนะโลเกตขะจิจะจิเรนจะปาตุภูตังคำบีระยานะวิสยังอะติชุดคัสสัทัททงวินยูหิปัติตัชเนหิวิชันยะลูปังโลกามหิเกหิจิตกัทันจุปาลภานียังเกสันจิสุทุ วิธิตังพุนก,กายะปายะนาเมหิเยวะชะนะปายะวิสุวิสุตัมปิกมุมป,ปส,สตังอนาสิตสุทสสธะปสาทานางคุณยติกานะมะสุสมุตตะมะคุณะภูมังทุกขาปโมจนะมุขสะสระนางขตานางภูชาละเฮสุประมังอภิภูชเนย,ยัง อิภานสัชิกิวิยายุป,ปนิสันยัตังตัมมากิเลสะมละโทโสทนะปิทิยาจาสาธุหิัตาหุสะเลหุปะเซจะนียังปาเนหิจาปิสานังขมะเนยะเมวะตัสมาหิตังปิละตะนังสาระนังกะตัมหะ ปฏิติงทิวังคณะเนสุณะมัสสะมานาปูเชมาจาปิสสะตังสุปสัสสนติตาตัดคานุปาลิจาริตาสัทารตาจากคุณเยนาตถาสุกเตนะสุขีภาเวมุเตเชนะตัาาสสะจัสทาปิสุวัติโหตุโยจาเตทะธรรมวิณยามิปะ มานุูโตโลกุตราพิสามาโะ,ะโยนิสักยโสจุโพชังโสปสโภปนิสัยะจะัจยายะอะยัมปิโหตุวัฏุตะเยปะริจิตโตสุปสาการโรอท,ที่แปดนมามาระสิทธิคาถาโยจะกูม,มาโมหมะลาปะ ัตโธสามังวะพุโธสุะโตลุมุตโตมาลสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชะนะตังวิเนย,ยังพุทธังวะรันตงังสิอาสานะมามานิโตกัสสนาะหันจะกวินายกันจะตันเตสสะเตชยสิทธิโหตุสัพพันตระยะจะกวินาสเมนตุธรรมโมชะทะโชโยวิยะปะสะสัตถุ พรเสสิโลกัสสวิสุทธิมังคังมียะยานิโกธรรมะพระลสธทาลีสาตาโตโหสันติกระโรสุจิตโนธรมรมังวรันตังเิาสานามานีมโมหับป,ปับพานุอังอุป,ปสันทาหังกันเตสสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตร,รยายจะวินาสเมนตุสัตรธรรมะ เซนาสุขตาลุพโยโลกัสปาปูปิเตศเชตาหันโตสยังสันตินิโยชโกาจะสวาคาตะธรรมังวิิตังกะโรติสังคะวารันตังสิอาสานานิพุธทธานุพุทธังสัมมะสีพระทิพทิงตันเตชะสเตชะยาสิกิโกตุสัพันตรายาจาั อินาสเมนตุสติก้าวบทสวนนโมการอัฏฐกะคาถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะมาเฮสิโนนะโมอุตตะมะธรรมัสัสวะคาตเซวะเตนิภะนะโมะมหาสังคสสะปิวิสุทธะสีละทิพิโนนะโมโอมาตายารัตคสสะรัตนัตยัสสะอะตุกลางนะโมโอ มาตาตีต,สตสัสสะตัสสะวัชุตตยัสตินโมกาลปะภาเวนะวิทาชันตุอุปัตถวานโมกาลานุพาเวนะสุวัจโทตุสัพพานโมกาลาสเตเชนะวิธิมวิธิมหิโหมิเตชวาบทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เทวเมสุตัยกังสมัยยังพระกวาสเกสุวิธารติกาพิลาวัตุสมิมหาวเนมหาตาพิภุตสังเคนะสัสทินบรรจมาเจหิติภุสังเตหิสังเตหวารหันเตหิทัสสหิจารลกะธาตุริเกวตาเยปุเยนะสันปิตตาโหนเตภะภะวันตาหัสนายาปิคุสังขันจะอัตาโคจตุนังสุภาวาสกายการนางเทวานังเอสาขโหัวเสียยังโคพระกวา สักเกศวิหารติกาปิลาวชุสมิงมหาวันเนมหาตาปิโกสังเขนัสสกินมัจามเทหิปุสสะเทหิสเววารหันเตหิทัสสหิจารลกะทารุหิเทวตาเยปุยเงาสนิปติตาหุนติภักควันตังเัสนายะปุสังขันจายานุนะเมยัมปิเยนะพูว่เตนุภาสังมญามะอุปสาษามิตาวาภักวโตชนภิกเกปเจกะคาถาภาเสมายติอัตาโพตาเทวตาเสยยตาปินามะพระราวาปุลิโสสมิชชววาปะหัง ภาษาลยาปสาริตังวาภาหังสมิชยะเอวัมเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตะลหิตาภะควโตปุระโตปะตุระหังสุอาจโคตาเทวตาภควันตงอภิวาเจตวะเอกมันตาอัังสุเอกมันตาปิดาโคเอกาเทเทวตาภควโตสันติเกัมคะถังภาษิอหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตามหาอิมังธรรมสมยังฮักขิตาเยวะปะละ ที่จะสังหารเตียตะโขอปายาเทวตาปะจจวัตโตสันติเกอมังคังอภาสิตัตตะพิโพะสัมมาทังสุสิจังอัตตะโมอุชุกมะกังสุสารติวัเนตตะนิพะเนตะวาอินทรียานิลักษณ์สิปันทิตาติอัตะโคอปาราเทวตาปะจจวัตโตสันติเกอมังคังอภาสิเชตตะวะคีลังเชตตะวะปลี้ขัง อยนเดกีรังโอหัดจัมมะเมชาเตจักรันติสุขาวิมาราจักรุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอตะโผอัปปาราเทวตาภควโตสันติเกอมังหาถังอาภาชีเยเกจิพุทางเสนังคตาเซนาเตคามิสันเตอปลายาภูมิงปหายะมนุสังเทห์ังเทวกายังปริปุเรสันติเตอตะโผภควาภิภัวมันเตสิเตหุวีนาปิปะเวรดสัตสุระโลกะธาตุสุเทวตาชนิปติตาหุนติภาคาคตัง อาศนาญาปิภูสังขันใจเยปิเตภิกเวอเสุอภิกรรมะทานังรัตนตสัมมาสัพุตตเตสัมปิภควนตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาเอเสวงเซยถาภิกเยหังเอตระหิเยปิเตภิกเวภวิสันติอาตาภะนาคะภะมัททานังรันโตสัมมาสัพุตตเตสัมปิภควนตานังเอตารมาเยวะเยาวตาสนิปติตาภวิสันติเซยถาภิกเยหังเอตระหิอาจิติสามิภิกเวเทวคายังนามานิ ปิจยสัมนี่พิกเวเทวกายังนามานิเทศสัมนี่พิกเวเทวกายังนามานิตังสุนาราคาซาพิกานาสิกาโลคาสิสัมนีติเอวัมันเตติโคเตติคูปะคุตะโตปัจโซทรงขวายกระเท้าโลจาสีโลกะมนุตย์สามียะถาตุมมาตะทัสิตายะสิตาคิลิขัพพลัง ปหิตตกาสมะหิตาปุถุสีหาวสัตวีนาโลมาหังสาทิสันโนโอทาตัมมนะสาสุทาวิปัสสนามนาบิลาภีโยปัจจสเตรยตวาวเนกาปิยาวัทเวตโตอมาตยิสุภาสาวเกต่ตเนรเตเทวกายาพิกันตปเิวิชชนะคาบิโหเวเตจะอัตมมะกรุณาตวะวิจตัสสักนัเตสัมปะตุอะหังยานัง อามนุสานะทศนังอเปเกสปะมัทขุงสหัสสังอัฏฐสกเริงสปังเอเกสหัสสานังอามนุสานะมัทสุนอัเปเกนัตมัทขุงชิสาสภาทุลาอาหุงตันจสัสพังอภิญญาวะว,ะควาากคิดวานะจักภูม่าตตองมาตะตอิสทาสาวะเกสัสนสินรเตเกวะกาย,ยาพิการปเตวิชนาธาพิโวเยโวหังกิดยิสามิกิลหิอนุบุกัสโซตสตัสสหัสสาวะยาค่ มกมับไปลาเวทวายที่มันโตชุดเต็มมันโตน้ำโตสวัสดิโนมรธรรมนาภิกมุณีผู้สูงนางสมิงเตงว่านางสัตหาศรัหนาอย่าผ่านอนาตตะวันนี้หน่อยที่มันโตชุดเต็มมันโตน้ำโตสวัสินมรธรมนาภิกมุณีผูู้นางสมิตงว่านางอิจเจโซสลสหาัสธา ยักข่านานตวันนี้น่อยที่มันโตชุดตีมันโตน้ำโตศรีนมธัมมานาภิกมงโมกขุนางสัมมิจึว่านางเวสามิตาปจัจสตายักขานานาตวันนี้หน่อยที่มันโตชุดตีมันโตน้ำมันโตรีนมธัมมานาภิกมุโมกตุนางสัมมิจึว่านางภูมิโรราชาคโตเวปุลัสสานิเวสนาบิโยนางกัสสหัสวังยักขานนางไฝอิรุปัสติภูมิโรราชาคโตโสปะคัสัมมิติงว่านางปุริมจะติสังราชทัตตะระโถปสัตตินาธรรมมานัง อดิปฏิมหาราชยุสสิโสตปิตาสาวะโวนท่านามามหันพระยที่มันโตชุิมโตนั้นโตสดิโนมรมนาปิกามงที่ผู้นางสมิติงวานางทักเทียนจตุสังรัการาชาวิรุโหตปัสสสติมันนนางอดิปฏิมหาราชยุสสิโสตปิตาสาวะโนท่านามามหันัยที่มันโตชุิมโตนั้นโตสดิโนมระมะนาปิกามงที่ผูนางสมิติงวานาง ปชิมจาที่สัราชรูปโกปัสสตุนาคานังอธิปติมหาราชยสิสกับอิจฉาวะวนด้นามังมหันตราชีมโตปี่มัตรงนั้นโดยสันมรานาิกามจหนงสมิมนงอุตรันจาที่สังราชาูเวลกับปาสติยาคานังอธิปติมหาราชยสิสกับอิจฉาะโน้นมมหันตราช จึงนำองนั้นตสัตย์นโมทมาดนิคมกุ้ัว่างจากมิถุนายนสัมดียวกนกับการกระทำี่สังกรตงกิ้ลูหกเมูัผู้ยรอทสโรเตมหาราชาสาจุัที่ัตลมนนอัตนวกิลลาะเวตสมายาวินราาอาคูวาจะมีกาสะามายาคืเตนท้เวเตนทุกูจะวิปูโตสหัจถันโกามาเสตโรจิรุันที่ไม่พันรูจักนาโทอมันโยจเทวสุโตจมาตาลิจิจเสจาคัน กระโรตราชาชนุสัตโธอาคูวันจตสิโคเจวะติมเพรูสืยะวัชสาเอเจจันเยจาราชาโนคันดปัสะราชุฟีโมเทมานาอภิกรรม,มงุงพิฟีนัสสัมิเกวนังอาตาหูนาภัสสานาคาเวสัสาสหะปัญจการัมภัละสักปะราอาคูปายาคัสะยาติทิยามุนาตตะรัฐา,าจะอาคูนาคายัสสโนยราวนโนมหานาโคโสป,ปะคัสสัมมิเิวนังเยานาคาราเชาสหสาหารันติที่พาทิชา ปักิวิสุทธะจักหูเวหายาสะสาเตวะนะมชัปปตับจิตาสุปนาอิติเตสนามังอะพยันตานาคะราชานณมาสิสุปนนะโตเขมอมมากะสิพุฑทโธสันหาหิวาจาหิอุปภะยันตานาคาสุปนาสระณะมะตังสุพุทธังจิตาวาชิระหัตเทนะสะมุทังอสุราสิตา พาทโรหัวสวัสดิ์เถรอิทิมโตยัสสินโอกาละกันชามาพิสมาอชุราภาณะเวคาสาวเวปจิตติสุจิตจัปภาราโทณมูติสัพพตันจาริปุตานังสัพเพเวโรจามาณกาสันนายิตาวะพระลิงไสนางดาหูพระทัพุคังคมุงสอดมโยธานิปันตเตปิภูนางสะมิติงิมะนาง อาโปจัตเทวาปทวีจะเตโชวาโยสถาห้มุงวรุณาวรุณาเดวาโสโมจัณยสสาสหะเมตตาการุณากายิกะอาคูเทวายัสสินโนทัสเจตสัสสากยาสเพนานตตวันิโนที่มันโตชุติมันโตนั้นตสัสสิโนมดทัปนาปิกมุงพิถึงนางสมิงเป็นวันนงเวนทุนจัตเทวาสหะลีจะรักษมาจะตุเอยะมาจันทศุปนิสาเทวาจันทัมังคูภุรักตา สุยยสุวนิสาเทวาสุยยามาคูบุรักขิตานักขตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวาโสวเสโทโสปะคภูรินตโททัศเสเดตะชากายาสเพนานตะวานิโนอที่มันโตจิติมันโตนั้นจดเสิีมมรมาวิกรมุขุนญงสมิติมุณางอาถาคูสหภูเทวาชลามคิสิกขาริวะอริทกาจโรชาจะอุมาปุภะนิพาสิโนเอลนาสหธรรมา จะอัจจุปาจะอเน,นชก,กาสุริยาวิจาอคูอคัว่ตะวันเนสีโนทศิษเดชชากายาสเพนานันตะวันนิโนจิมโตชื่อมันโตนั้นโตสัจสิโนมตปนานสัมมูนี่คือนางสมุทิมนางสมานามหาสมานามนัสส,นมนสมามนิสุตตมาคิธาปธุสิกาอคูอคูเนอบรรจุศีกาอัาคูพายเรยเทวายวาย,ยจั โรธิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอคูเตวาเยสสิโนทศเสด็จราชายาสเปนานะตวัวนิโรธิมันโตชุดสิมันโตนะำโตชดสิโนโมระมนาปิการมุพี่ปู่นางสัมีก็วานังสุกราคารุณาอานิลาอคูเวคณะสาสหโอทาตะไคหาปาโมคะอคูเทวาพิจักนาสัทธามัตตาหารักขจามิสกายัสสิโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสา อาพิว an ัติธาตเศตชากายะเป็นนัตัววันนี้นทมันโตทติมันโตน้โตสัสสิโนมาตะาะนาพิกมุงพิคุนัสันติงวันัเยาบิสตายามากัตกะจะสัสสิโนสัมพิปทาลามเสธา โชตินามาจะอาสวานิมาติโนอาคูอ so <themselves> ัตาคูภะไอเนีมิตาและเสดเดนะกายาสัปปินานตตวันิโนที่มันต้องชุติมันโดนน้ำโดสัสฉิโนมดมนาพิตะมณฑุนังสัมมิติโนนางสัพเพเดนะกายาสัปปินานตตวันิโนนามันวะเยนะอาคันฉุญเยจันเยสะพิสาสหะปะวุพะชาติมังขีลังโอมัตินะนะมาสวังทักเขมวะคาตระนาคังจันทังวะติตาติตัง สล่ามาประมะโตจ่ากุฏาอิานทิมโตสหัสวรนังตุมารโรติโสจ่าปะขาสมติวะนางสหสัสสปรม,มโลกานังมหาประมาติเทติอุปวันโลติมันโตวิสมารายโยยสัตสิโสตสเส,สถาอิส,สาคูปเจกวะสวัตติโนเทสัญจมัชชโตอาคาหายิโตปาร,ริวาริโตเตจัสัพเทอติกันเตสินเตเตวสิสปรมาเกอมาลเสนาพิกามิปัญสักันหัสสะ มันที่ยังเอทะพันทะคันทะถะราเคนาพันทะมาถูโวสมันตาปะริวะเรธะมาโวมุจิทะโวจีนางอิติกะธรมหาเซนโนกันหาเซนาอเปสัยยิปานิงาตะรหันจักรมาหัดจักรจาจรังกต,ะตะวานาเพราวังยะถาป่าวุสโกเมโคทานะยังโตสะวิชุโปตะทาโ ปัจจุทาวัติสังกุโชอสย,ยังวัเซตันจะสักทางนภิญญาวาวาคัคตวานะจัก,กุมาตตัมัติชาทาสาวเกสาสเนระเตมรารสเสนาพิกันตาเตวชานาทตวโวเจสอัตมกร,รุงสุตวะพิทักษะศาสนันงวีตะราเซหิปะกามุงเนสังรมันติอินชยองสัพเทวิช ที่สิบทสวดมังคละสุดดังอะเสวนาจะพาลานางังปันทิปานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานางังเอตัมมังคารมุตมตังปฏิรูปะเพสวาโสจะปุญเยปุเพจกกะกตะปุญญา,าตาอัตะสัมมาปะนิจะเอตัมมังคารมุตตังอาหุสจัตสัจจันจะ สิบปัญจะวิณโยจะสุสิคโตสุภาสิตาจักยาวาจาเอตมังพระมุตมามาตาปิตุปุปัฏฐานังอุตตภารัสะสังกะโหอะนาปุราจักอมันตาเอตมังพระมุตมะทานันจะธรรมะจะกียาจะยาติทานันจะสังกะโหอะนะวชานิกรรมานิ เอตัมมังคามุตตมังอารติจักวิระติปปามัชปานาจักสัญญะมุัปปะมาโทจักทำเมสุเอตัมมังคารมุตตะมังคารโวจักนิวะโตจักสันกุติจักะตัญุตากาเลนะธรรมัสะวะนังเอตัมมังคารมุตตะมังหีตังจะโสวจัสสปาสมะนานันจักพสานัง กาเลนะธรรมะสากัญชาเอตัมมังคามุตตมังตะโจะพระมัจจิยัญจะอายะสัตสาอาริยะสัจจานะพัสสนังนิพพานะสัจฉิกิจิจิริยาจะาเอตัมมังมุตตมังปุถัสสะโลกะธรรมเมหิจิตตังยัตนะธรรมปฏิปโสกังยิทธะสังเขมังเอตัมมังมุตตมัง เอตาทิสานิกตาวานาสศพพัทธ,ธะมะปะราชิตาศพพัทธ,ธสอดถิงพัชัติตเตสันเตสามมังคะระมมตตะมันเตคลิถัดไปบทที่สิบสองถึงบทที่ยี่สิบเอ็ด